คนติดธง
เอาละครับตอนนี้เรากลับมาที่โรงเรียนวิชูทิศนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่วงที่น่าสนใจมากพาน้องเบสกลับมาอยู่ในบรรยากาศเก่าๆนี่คือโรงเรียนที่
ค่ะ
บรรดานักกีฬาศูนย์ฝึกเยาวชนของโรงเรียนกีฬากรุงเทพต้องมาเรียนที่นี่ใช่ไหมฮะเป็นโรงเรียนที่คอย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
support กันอยู่
เป็นโรงเรียนสามัญที่นักกีฬาต้องมาเรียนนะคะ
แล้ววิธีการเรียนเห็นบอกว่ามีความแตกต่างแยกกันเรียนด้วย
ค่ะก็เด็กกีฬาก็จะเรียนเฉพาะห้องเด็กกีฬาแต่ว่าการเรียนก็คือจะเรียนเหมือนเด็กสามัญทั่วไปเลยแต่เขาจะแยกเฉพาะว่าให้เด็กกีฬาเรียนแค่ห้องเด็กกีฬาเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอาจารย์ก็จะสอนอีกเคสหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะได้สอนง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไง อืมอืม อืม อ่าฮะ อ๋อโอเคโอเคเพราะว่ามันจะได้แบ่งแบบมันชัดเจนหน่อย
ใช
แต่ว่าเห็นเล่าก่อนหน้านี้คือบอกว่าตอนเข้ามา
่
เรียนก็ไม่ได้
ไม่ได้ fix อะไรมากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าตอนที่บิ๊กเข้ามาอยู่แรกๆอ่ะตอนเช้าเนี่ยจะไม่ได้เรียนคาบแรกเพราะว่าเราจะเน้นกีฬาในช่วงเช้ามากกว่า
fix อะไรมาก เป็นยังไง ครับ
แล้วก็จะเรียนเสร็จ ถึงบ่าย 3:30ทั่วไปแล้วก็ไปซ้อมตอนเย็น
แต่ว่ายุคปัจจุบันเนี้ยเรียนเต็มคาบละ
ยุคปัจจุบันนี้เรียน6คาบเลยเต็มคาบเลย
8 โมงเลิกบ่าย 3:30เหมือนกันหมดอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวรับอาหารรับอาหารรับอาหารหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะพี่
ไม่กำลังคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถือถาดหลุมนานมากเลย
ใช่ไหม
จับโอ้ขอบคุณมากบิ๊ก thank you จ้ะขอบคุณมาก เออ feeling ได้โอเค
ช้อนเอาที่ไหนนู่นต้องไปเอาช้อนที่นู่นค่ะ
โอเค เจ้าของบ้านนำหน่อย
ค่ะค่ะ
เจ้าของบ้านนำหน่อย เอาละครับหาที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่มานั่งอยู่กับในกลุ่มดาวรุ่งของโรงเรียนของเรานะฮะมีเขาบอกว่านี่เป็นสายด้วยกันหมดนักปั่นจักรยานเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่จักรยานเหมือนกันหมดเลยค่ะ
เมื่อกี้เราคุยว่าเรื่องของห้องเรียนใช่ไหมเราแบ่ง
ค่ะ
การเป็นนักกีฬากับเป็นนักเรียนปกติธรรมดา
ค่ะใช่
ช่วงแรกอาจจะเรียนน้อยหน่อยเอาว่าตามตรงนะฮะแต่ว่ายุคหลังเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็พยายามเท่าเดิม
เรียนมากขึ้นใช่เรียนเท่าเรียนเหมือนสามัญทั่วไปเลยใช่ตามปกติเลย
ตามปกติเลย มองวิธีการตรงนี้ยังไงบ้างว่าการแบ่งห้องเรียนแบบนี้มันมี จุดเด่นจุดด้อยอย่างไรบ้างข้อดีข้อเสียอย่างไร
หนูคิดว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ
อ่าฮะ
ข้อดีก็คือตรงที่ว่าหนึ่งเราเป็นนักกีฬาคือ
อืม
ครูที่เขามาสอนเราเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเข้าใจว่าการที่เป็นนักกีฬาเนี่ยการเรียนอาจจะไม่ดีเท่ากับคนสามัญทั่วไปที่เขาจะต้องเรียนแข่งขันเพื่อไปสอบชิงเข้ามหาวิทยาลัยนักกีฬาโรงเรียนกีฬาเนี่ยคือเรียนเพื่อให้เราสามารถไปนำประกอบวิชาชีพได้ในอนาคต
ครับ อืม อืม
แล้วเราต้องเรียนควบคู่กับการเล่นกีฬาไปด้วย
มีปัญหาเรื่องแบ่งเวลาบ้างไหม
สำหรับบีนะคะตอนที่อยู่เรียนกีฬาบีคิดว่าบีไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าตอนนั้นบีคิดว่าการที่เป็นเด็กโรงเรียนกีฬาเนี่ยเราจะได้เปรียบกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำโดยการที่เราเรียนเป็นเวลาซ้อมเป็นเวลากินเป็นเวลานอนเป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างบ้านอยู่บ้านเรากลับไปเราซ้อมกับผู้ปกครอง
อืม อืม ครับ อืม อืม
แต่ซ้อมกับเพื่อนก๊วนทีมอื่นเราไม่สามารถแบ่งเวลาได้ชัดเจน
ความเข้มข้นมันอาจจะ
ใช่อาจจะน้อยลงใช่สมมติว่าวันนี้เฮ้ยเราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากซ้อม
สู้ตรงนี้ไม่ได้ ก็นอน
พ่อเราไม่อยากซ้อมมาเหนื่อยได้อันนี้ไม่ได้
<laughs> ออนพ่อหน่อยออนพ่อหน่อย
คุณไม่อยากซ้อมยังไงคุณก็ต้องมาที่ห้องฝึกซ้อม
อืม
ตรงนั้นมาว่ากันอีกทีว่าคุณจะเป็นอะไรไม่สบายเหตุผลเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียนเป็นไงบ้างครับ
ของบีเหรอคะการเรียนก็กลางๆค่ะพี่กลางๆ
อืม เห็นเขาบอกว่าแอบเรียนเก่งอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่ละค่ะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าก่อนที่พี่จะเข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม ครับ
บีเรียนเอกชนซึ่งบีก็เรียนหนักพอสมควรก่อนที่บีจะมาเล่นกีฬาค่ะแล้วก็เชื่อไหมว่าบีอยู่ที่นู่นอ่ะอยู่บ้านป.5
ครับ อืม
บีสอบได้ที่ห้องอ่ะเกือบที่โหล่เลย
อ่า
แต่คะแนนเกรดเฉลี่ยบีอยู่ที่ 3.89 3.85 อย่างเงี้ย
อันนั้นคือเกือบที่โหลนะ
ใช่ที่โหล่เลยพี่แต่พอมาอยู่โรงเรียนเนี้ย
<laughs> อ่า
ม.1 บีสอบได้ที่2เลยของห้อง
โอ้สบาย
พอหลังๆเริ่มแบบ
หวานเลยโอเค
ง่ายอ่ะไม่ตั้งใจเรียนซ้อมอย่างเดียวไม่ตั้งใจเรียนก็อยู่กลางๆอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่อะไรก็ตามแต่ฮะมันก็ผ่านมาจนได้
<laughs> ค่ะ ใช่
ผ่านมาจนได้สบายๆนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาสมัยเราเรียนอยู่ประถมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงตรงนี้ พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บไอ้ความมุ่งมั่นเนี่ยมันเพิ่มจากไหนหรือว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าระบบแบบแผนที่โค้ชเขาวางไว้หรือด้วยตัวเราเอง
มัน หนูคิดว่า หนึ่งมันก็อยู่ที่ตัวหนูด้วยว่าหนูอะตั้งเป้าตั้งความมุ่งมั่นของหนูไปในแนวทางไหนคือตอนที่หนูอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะหนูก็จะฝึกซ้อมกับพ่อพ่อหนูก็จะเป็นคนปลุกหนูเวลาไปซ้อมตอนเย็นไปรับจากที่โรงเรียนเพื่อไปซ้อม
อืม อืมอืม
จาก5 โมงถึง6 โมงทุ่มหนึ่งก็มืดแล้วที่บ้านเราแต่พอเราได้มายืนอยู่จุดเนี้ยอยู่โรงเรียนกีฬาเนี่ยแรกๆเราก็ยังไม่ชินหรอกเพราะว่าต้องมาทำอะไรที่เป็นแบบเป๊ะๆระเบียบวินัยแบบแผนอะไรเงี้ยคือไม่เอาอ่ะเราไม่ชอบการโดนบังคับ
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แต่พอจริงๆแล้วพอเราได้มาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าตรงนี้นะมันสร้างให้เรามีทุกวันเนี้ยทีแรกก่อนจะมาอยู่โรงเรียนกีฬาอยากติดทีมชาติไอ้คำว่าติดทีมชาติไทยอ่ะไม่รู้หรอกว่าทีมชาติไทยเป็นยังไง
พอแล้ว อืม
อ่ะแค่มีธงติดที่เนี่ยอุ้ยเรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากเราได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยแต่เราไม่รู้หรอกว่าการที่เราจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยอ่ะเราจะไปแข่งที่ไหนได้บ้างงานแรกของบิ๊กเลยก็คือเป็นเอเชียคัพเอเชียคัพของเราก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้ว
อืม อืม โอ้ระดับทวีปแล้วนะอ่าอ่า
ใช่ระดับเอเชียแต่เป็นแค่เอเชียคัพ
อ่า
แล้วพอหลังจากนั้นรายการที่2เริ่มเป็นเอเชียแชมเปี้ยนชิพซึ่งมันก็ใหญ่กว่าก็คือเป็นชิงแชมป์เอเชีย
อืมอืม
นะคะ มันก็สามารถมันก็บ่งบอกได้เลยว่าเป้าหมายเราต้องเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเฮ้ยเรามีแมตช์นี้แล้วเราต้องตั้งเป้าว่าเราควรจะต้องทำผลงานให้ได้เท่าไหร่
อืม
เราอยากได้เหรียญทองนะเราก็มุ่งมั่นไปซึ่งบิ๊กก็ได้เหรียญทองเอเชียคัพเอเชียแชมเปี้ยนชิพ
อืม อืม อืม
รุ่นเยาวชนบีก็ได้เหรียญทองตอนเยาวชนค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็มาเป็นซีเกม
อืม
มันก็จะเริ่มไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นเป้าหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
นิสัยของบีทเนี่ยแต่เด็กๆมาเลยนะครับเขาจะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับมีความตั้งใจสูงนะครับมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะถ้ามีคู่ต่อสู้ที่หนีไปก่อนได้อย่าให้เขาได้เห็นหลังถ้าเห็นหลังเขาจะไม่ปล่อยเขาจะตามจนเขาแซงจนได้นะครับเขาจะมีจิตใจมุ่งมั่นมาอย่างนั้น
ถ้าพูดถึงสรีระร่างกายเนี่ยบีทเป็นรองเพื่อนนะครับแต่บีทชดเชยจากข้อด้อยของเขาเนี่ยโดยความมุมานะมีความตั้งใจบีทเป็นคนที่ alert ในเรื่องของการฝึกซ้อมอยู่แล้วเป็นคนที่มีความรักในกีฬาเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะ ใส่ใจในการฝึกซ้อมแล้ว ยอมรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเสมอ
ช่วงแรกๆตอนเด็กๆที่บอกว่าโหกวาดแชมป์มาหมดเลยเคยมีครั้งไหนที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยยังจำได้อยู่ในความทรงจำ
ตอนนั้นคือไปแข่งขันทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ อืม
ก็ตอนนั้นก็เป็นอยู่เรียนกีฬาแล้วล่ะค่ะแล้วทีนี้พอหนูแข่งรุ่น A
อืม
รุ่น A เนี่ยเขาจะปล่อยตอนบ่าย รุ่น B เขาปล่อยตอนเช้าทีนี้
ครับ
มีเหตุอะไรนิดหน่อยไม่รู้เขาจะให้มาปล่อยต่อกันไปเลย
อ่า
ตอนนั้นบีทแข่งเสือภูเขา เราเดินทางตั้งแต่วันพุธค่ะ เพื่อจะไปสำรวจเส้นทาง พอวันแข่งจริงๆ เราก็ต้องไปถึงสนามแข่ง แต่พอดีการแข่งขันด้วยเนื่องจากแบบสภาพสนามกับที่พักเราที่จุดสตาร์ทมันห่างกันเนี่ยค่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่ากรรมการเขาเรียก ให้ปล่อยตัวก่อน น้องก็ยังนอนเล่น แต่ก็เปลี่ยนชุดรอแล้วค่ะ จนแบบว่าเขาขานแล้วว่าให้รุ่นนี้ปล่อยตัวไปแล้วบีทถึงปั่นตามไปทีหลังพอปั่นไปตามไปทีหลังปุ๊บก็ยังไปแซง เพื่อนรุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งจนแบบว่าทำไมเขาก็งงกันทั้งสนามว่าทำไมออกตัวทีหลัง แต่ทำไมยังมาชนะ ในรุ่นตัวเองได้ แล้วก็คะแนนรวมก็ได้แชมป์ประเทศไทยเหมือนกันค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ในจุดที่บีทเคยผ่านมาทั้งเรียนด้วย
ค่ะ
ซ้อมกีฬาหนักหน่วงตื่นเช้ากว่าคนอื่นนอนดึกกว่าคนอื่นเขา
ค่ะ
บีทคิดว่ามันยังสำคัญอยู่ไหมกับการศึกษา
โอ้โห หนูบอกตรงๆเลยนะคะว่าการเรียนสำคัญที่สุด
อืม อืม
ถึงคุณต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหนเป็นแชมป์โลกแชมป์โอลิมปิกมาคุณก็ต้องเรียนหนังสือเรามุ่งเน้นไปทางกีฬาแต่คุณก็ต้องเรียนด้วยสาม
ครับ คือเขาพร้อม support คุณอยู่แล้วอืม
ใช่พร้อม support คือคุณแค่ตั้งใจเรียนเรียนให้เป็นเวลาไม่ต้องติดรอติดศูนย์คุณแค่ตามงานให้ทันอาจารย์เขาก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นเด็กกีฬาเราก็ต้องแบบเฮ้ยอาจจะไม่เก่งในเรื่องตรงนี้ก็ไปคุยกับเขาไปขอสอบนอกรอบไปขออะไรก็ได้ถ้าเราไปแข่งอยากจะบอกน้องๆอ่ะที่ดูอยู่หรือว่าผู้ปกครองที่ดูอยู่
อืม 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 อ่า เอาเลยฮะดีมาก
ค่ะ หนูอ่ะอยากให้ส่งเสริมไปในทางด้านการศึกษาและการกีฬาพร้อมๆกันอย่าเลือกทางใดทางหนึ่งเพราะอนาคตแล้วเราจะย้อนเวลากลับมาไม่ได้แล้วค่ะพี่
อืม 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 คือสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ในบรรยากาศช่วงนี้ที่เรามาที่เนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งที่มันสำคัญนะคือการมาดูน้องๆเนี่ยมันเติบโตแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่
จากที่บีทบอกไว้นะครับว่า ต่อให้คุณจะเก่งในเรื่องของกีฬามากน้อยขนาดไหน
ใช่
พื้นฐาน การศึกษา
ต้องเรียนหนังสือใช่
มันต้องมีซับมันต้องมีเอาไว้ก่อนเพื่อเป็นการสนับสนุนชีวิตเราในอนาคต
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับอ่ะโอเค ตักข้าวแล้วยังไม่ได้กินกันเลยเดี๋ยวกินกันก่อนเดี๋ยวกินกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพาพี่เดินต่อ
ค่ะกินข้าวค่ะ ค่ะ ทานได้ไหมคะพี่
ได้ดิอร่อยได้
<laughs>
กำลังตกใจกระถางหลุมอยู่ชีวิต อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะแล้วเดี๋ยวให้บีทพาเที่ยวต่อ
ค่ะ
ผมมองว่าบีทเนี่ยจุดแข็งเขาก็คือเรื่องของความเป็นเพชฌฆาตหน้าเส้นชัยเนี่ยคือถ้าบีทติดมาถึงหน้าเส้นเนี่ยได้เห็นอันดับดีๆแน่ไม่ว่าจะเป็นระดับเอเชียหรือระดับโลก บีทเคยพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถไปติด top 10 top 5 ได้เลยในระดับโลก แต่ประเด็นคือเส้นทางที่โตเกียวเนี่ย มันไม่ใช่เหมาะกับ sprinter
คนติดธง